บริษัทเซ็นทรัลนะฮะมิตรผลนะฮะ PTTGC SCG แล้วก็ RXV นะครับ ผมคิดว่าอันนี้ครับคือสังคมอินทรีย์ที่ ทำยังไงให้เราอยากจะให้ผู้บริโภคที่มาที่งานนี้และทุกคนที่งานนี้ครับมาเข้าใจความสำคัญของคำว่าสังคมอินทรีย์จริงๆเราพยายามขับเคลื่อนนะครับสังคมอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีต่อสุขภาพของเรานะผมว่าอันนั้นคือเป็นขั้นพื้นฐานแล้วนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมนะครับแล้ววันนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันวัดยังไงล่ะนะครับมันก็คือวัดโดยการที่เรามาลด carbon footprint นะฮะ เมื่อก่อนเราจะพูดถึงได้นะตอนนี้เรามีเครื่องมือแล้วนะครับซึ่งวันนี้งานเราก็จะมีการโชว์เรื่องเครื่องมือตัว TOGA Platform นะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นนะครับจะมีงานวิจัย หลายๆอย่างนะครับที่ทางสถาบันการศึกษาเนี่ยครับวันนี้ มีจากทางม.เกษตรนะฮะมช.สวทช.นะครับที่จะมาดูว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยนะฮะลด carbon footprint ได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าการที่เรามาบริโภคอินทรีย์เนี่ยเราได้ลดผลกระทบนะฮะเรื่องก๊าซเรือนกระจกเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็คือเราได้ลด carbon footprint ไปแค่ไหนนะผมถือว่าอันนี้มันเป็นความก้าวหน้าและแน่นอน เรากำลังมาช่วยเกื้อกูลสังคมเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วว่าจังหวัดนครปฐมมีพื้นที่เกษตรเยอะแค่ไหนประเทศไทยครับครึ่งหนึ่งของประเทศไทย150ล้านไร่คือพื้นที่เกษตร มีแค่1ล้านไร่นะครับที่เป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์ไม่ถึง 1% เกษตรกรอินทรีย์นะครับ มีประมาณ 500,000 คนเทียบกับเกษตรกรทั่วไป20กว่าล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีทางครับที่พื้นที่เกษตรอินทรีย์จะมีเยอะขึ้นได้หรือเกษตรกรที่จะเนี่ยมีการเป็นเกษตรอินทรีย์มากขึ้นได้ถ้าพวกเราผู้บริโภคกับผู้ประกอบการไม่มาเข้าใจว่าทำไมควรจะมาบริโภคอินทรีย์คือบริโภคอินทรีย์มันไม่ใช่เพื่อตัวเองแล้วครับนะครับนะเพื่อตัวเองด้วยแน่นอนนะครับแต่เพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยงานสังคมสุขใจเราเนี่ยก็คือเพื่อเราและเพื่อโลกนะครับเพราะฉะนั้นงานเราผมคิดว่าปีนี้นะครับ มีความพร้อมเพรียงมากของเครือข่ายเกษตรกรที่มาขายทั้ง ผลผลิตของสดนะและของแปรรูปนะฮะเพราะว่าอั้นกันมา2ปีเนี่ยผมคิดว่าเขาได้พัฒนาสินค้าไปเยอะแยะมากมายผมเมื่อเช้าผมไปเดินเนี่ยมีสินค้าแปรรูปนะฮะที่มาจากวัตถุดิบที่เขาปลูกเองนะลองนึกนะครับเราจะเจอร้านไหนที่ซื้อของจากคนที่ทั้งปลูกเองทั้งแปรรูปเองที่งานนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของคนที่อยากจะนะฮะลองเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับอยากจะพึ่งพาตนเองบ้างช่วย ลดรายจ่ายนะช่วยเรื่องสุขภาพนะอาจจะมีสวนครัวเล็กๆที่หลังบ้านนะอาจจะมีเฉลียงในคอนโดที่อยากจะปลูก พืชผักอินทรีย์ก็มาที่งานนี้ฮะจะได้ความรู้หรือตอนนี้คนมีที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็อยากจะนะไปใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพตอนนี้ผมว่าหลังจากโควิดเนี่ยคนก็คิดว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ทำงานที่ไหนก็ได้นะประชุมออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเราเนี่ยสามารถที่จะได้มาเจอนะครับที่เราเรียกว่า Organic Hero นะฮะเรามีเกษตรกรที่เราคัดมาเป็น Organic Hero อยู่19คนนะฮะแต่จริงๆมีมากกว่านั้นนะครับแต่ปีนี้ปีแรก